เพลินพุงวันนี้จะมารีวิว ska ก๋วยเตี๋ยวไก่เตาถ่านบุฟเฟ่ต์ครับผมในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท บอกนะครับว่ามีสะโพกมีน่อง เอ็นข้อไก่เลือด ให้กินได้ไม่อั้นเลยครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ
เชี่ย ดีป่ะดีป่ะ
มาวันนี้จะพาเนมากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่สูตรเตาถ่านของพี่บี้
ว้า
อ่ะเดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะเป็นยังไง
ก็คือตักได้ไม่อั้น
อ่าตักได้ไหมอาจจะพาเนมากินดู
ว้าวโอเคครับไปกัน
ลองดูนี่นี่ป้ายอยู่ข้างหลังนี้ อันนี้อันดับแรกต้องทำไงครับเลือกเส้น
เลือกเส้นเลยค่ะว่าจะเป็นเส้นอะไร
เอา เอาเส้นอะไร
ผมเอาเส้นหมี่แล้วกันครับ
ผมเอามาม่าครับ
เป็นบุฟเฟ่ต์เท่าไหร่ก็ได้
บุฟเฟ่อะไรก็ได้กินอันนี้กินทั้งหมดได้เลยใช่ไหมครับ อันแล้วก็กินหมดนี่เลยไหม
<laughs> ทั้งห่อเลยเหรอ
ทั้งห่อ นี่นี่ก็จะเป็นบะหมี่ก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นมาม่าอ่ะเส้นเยอะเส้นเยอะ
อ่า เออในที่นี่น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปกระดูกอะไรครับ
กระดูกหมูบางบ้างก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องตุ๊กไก่สิ
อ๋อ
เอ๊ะมากินอย่างเดียว
ไก่เขาใช้เป็นไก่ตัวอะไรอะพี่
ใช้ไก่ตัวเมียที่เจ็บขาข้างซ้าย
<laughs> เท่านั้น
ใช่นี่ของผมเป็นเส้นมาม่าอย่างนี้อันนี้ดูดู นี่ก็จะเป็นเส้นมาม่ากับเส้นบะหมี่นะ อันนี้เป็นเลือดนี่
อืม
เลือดหรือว่าจะเอาจะเอาเลือดกูไหม
เน้นๆเลยตักเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอ่ะตัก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 มามามาต่อไปนี่จะเป็นข้อเป็นข้อไก่
เอาดูว่าข้อสอบ
ข้อสอบไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวข้อสอบ
เขาเรียกข้อสอบ
อันนี้ของชอบผมตัวเป็นเก้าเลยนี่นี่ของดีเลย
ชอบข้าวข้าวไก่เหรอ
นี่ข้อไก่ใช่อะไรอ่ะ
<laughs> กินไก่จะเป็นเกาอ่ะ
อันนี้กินเยอะไม่ดีนะเกาขึ้นนะครับผมกูตักมาเต็มถ้วยเลย
ของของจริงใช่ไหมเนี่ยโอเค
อ่ะตักตักตักของจริงของจริงเฮ้ยเอาเลยอ่ะ
โอ้ ของเด็ดของเด็ด
อันนี้เป็นตีน
ตีนไก่
ตีนเป็ดอะไรแต่ก็ตีนไก่สิ
ใครที่ชอบเยอะก็ใส่เยอะ
แล้วแต่ตักได้ไม่อั้น
ใครที่ชอบน้อยก็ใส่น้อยจะพูดทำไมไม่ได้
อุ้ยเปื่อยเปื่อยเปื่อยดูดิดูเปื่อยเปื่อยหลุดแล้วขาดแล้ว
ต้ม
น่องบอกเลยว่าเปื่อย
น่องนี่เขาใช้ไก่ที่เตะฟุตบอล
เป็นไก่ตัวเมียที่เจ็บขาข้างซ้าย นี่เอาน่องเดียวก่อนแล้วกันเอาเอาไหมเดี๋ยวกูตักให้เอาไหนน่องใหญ่น่องเล็ก
เราเดียวเราเดียว เอาเอาเอาพี่เอาพี่เอา เอาน่องน่องกลางๆเออนั่นก็ได้
อุ้ยน่ากิน
อืม
น่ากินอยู่นี่นี่เป็นสะโพก
เอ๊ะ เหรอ
เหรอมึงหล่อปลอมมากนี่เป็นสะโพกไก่ครับผม
เป็นไก่ที่ที่ต้องเต้นเพลงไก่ย่าง
อ่า
สะโพก
นี่เอานี่นี่อันนี้
อ่า เอาที่ที่มันเป็นมันๆอ่ะพี่ไม่เอาที่มันเป็นแบบ อันนั้นอันนั้นอันนั้นแหละ
นี่ไหม หนังหนังหน่อยไหมหนังหนังหน่อย
อ่า ซูซาวูโอ
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่
เค
อ่ะต่อไปก็น้ำซุป
เรียกว่าเคี่ยว
เคี่ยวเคี่ยว
โอ้ย
อ้าวกูเหมือนพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย
<laughs> ส่งได้อยู่พี่
เออ อ่ะคราวนี้ปรุง ปรุงตามอัธยาศัยใครชอบอะไรก็ใส่มะระมะระซะหน่อยเอาไหม
ไม่เอาพี่
มะระหวาน
อะไรอะไม่เอา
หวานเจี๊ยบ
ไม่เอาปลาร้าอุ้ยหอมเจียว
ทีเด็ด
หอมเจียว
นี่นี่
โหเยอะเกินอุ้ยเอาเอาจริงใส่ขนาดนั้นจริงเหรอ
กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย อื
หืม
มปรุงปรุงปรุงอ่ะปรุงเป็นรสชาติตัวเอง
ผมผมผมเป็นสายแบบไม่ปรุง
เอาจริงเหรอ
จริง
สายแบบดิบๆเถื่อน
สายแบบ แต่ว่าให้เกียรติเชฟ
ๆอ่าอันนี้กูเป็นสายให้เกียรติตัวเองเป็นรสชาติตัวเองกิน
<laughs> กินไม่ได้จะขำเลย
อุ้ย ใส่เยอะไปเนาะ
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรพี่ผมอยากได้
เป็นน้ำส้มยูสุ
คือเหรอ เรียบร้อยเฮ้ย
เป็นยังไง
เปรี้ยวไปดิ
ของเนเป็นอะไรหมี่เหลือง
ของผมอะเหรอเออเป็นหมี่เหลืองแล้วก็เครื่องต่างๆครับ
มีเหลืองมีเหลือง
มีเหลือง
อันนี้คือเนยังไม่เคยกิน
ครับผม
จะพาเนมากินและให้เนลองบอกรสชาติดูว่าเป็นยังไงนี่คือเนไม่ปรุง
อ่า ไม่ปรุงเลยผมไม่ปรุงเลย
ส่วนของผมเนี่ย ผมปรุงเป็นรสชาติผมซึ่งความอร่อยมันก็เป็นรสชาติผมแล้วแหละ
อ่า เออ
อยู่อันนี้อยู่ที่เนนะ
นี่ของผมแบบ origi
ห้ามอวย
ไม่อวยไม่อวย
อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อยด่าได้เลยเพราะว่ามึงไม่ได้อยู่กับพี่บี้เปิดโอกาสแล้ว
เออเนเนเนไม่น่าพูดนะเนเน
เราพูดความจริงไม่มีผิดไม่มีถูกอ่าลองชิมดูลองชิมน้ำดูก่อน
อ่ะน้ำมันต้อง
น้ำกูเป็นยังไง
มันต้องเป็นมันอยู่ที่น้ำซุปแหละโอเค
อ่า
อ่าแต่สำหรับสำหรับผมนะมันไม่ได้จืดขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้เข้มไป
อาจจะไม่ได้จืดไม่ได้เข้มกลางๆ
อ่า
กลางๆแต่ของกูเนี่ย
เขาทำเขาทำมาให้กลาง
เปรี้ยวปิ๊ดเลย
พี่ก็ <laughs> ก็เรา
ใส่น้ำต้มเยอะไปหน่อย
เรียบร้อยเฮ้ยไปดูในอินเสิร์ตน้ำส้มเยอะๆก็คืออันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาทำมาให้เบสกลางแหละ
เปรี้ยวปิ๊ดเลย ของกูได้เลยเปรี้ยวหวานเผ็ด
เปรี้ยว อ่าชอบคุณชอบแบบนั้นเนี่ย
อ่า
วิธีกินเส้นที่ที่ถูกต้องนี่เราต้องทำงี้
มึงทำเป็นสปาเกตตี้เลยนะ
ตัวที
ไม่ก๋วยเตี๋ยวต้องเปิดอย่างนี้เนี่ยต้องยกมาอย่างนี้เว้ย
อ่า อุ้ยงั้นเลยเหรอ
นี่แล้วก็ข้าวอย่างนี้เลย
สดเหรอเชี่ย
อืม
ดีปะดีปะ
เดี๋ยว
ลองนะผมลองนะ
ลองดู เออ ถึงก๋วยเตี๋ยวต้องดูดังๆ
เฮ้ยโอเคครับอืมโอเคโอเค
โอเคนะผมผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าโอเคนะกับราคาเจ็ดสิบเก้าบาท
อุ้ยถูกนะ
เราอยู่ออฟฟิศกัน
อืม
เราสั่งแก๊ปกินข้าวมื้อหนึ่งเกินเจ็ดสิบเก้าบาท
ไออย่างผมสั่งกงสั่งไก่สั่งอะไรมากินนะก็ร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว
ไก่ย่างห้าดาวครึ่งตัวเนสั่งหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ถ้าขับไปซื้อเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทก็กินจนพี่ไปเกา
คือด้วยความที่ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพใช่ป่ะแล้วราคาเจ็ดสิบเก้าบาทผมรู้สึกว่ามันคุ้มแหละ
เออ เออ
ถามว่ารสชาติรสชาติจะเป็นกลางๆ
ครับ
แต่ความคุ้มเนี่ยความอิ่มเนี่ยได้
อืม
ข้อ
เออ
เป็นข้อ้ไก่ข้อเน้นๆเลยนะเว้ย
อุ ย อืม
แบบเน้นๆจริงๆไป อืมสะใจสายข้อ
เป็นไงครับ ดีนะดีนะ
เด้อ
ผมลองนะนี่ผมลองนะผมอันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับ
อืม
อืมผมลองข้อไก่
เป็นไง
ดีเลยดีเลย
ดีไหม
เออ
แล้วที่นี่คือที่ผมที่ผมชอบอะไรรู้ป่ะ
อืม
คือผมเป็นคนกินเปื่อยจะเอ็นตุ๋นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเปื่อยแต่ที่นี่ไก่เขาก็เปื่อยเหมือนกันนี่ดูนะ
อืม อืม
ดูดีๆนะ
เชี่ย เหมือนที่เกาหลีเขาทำอ่ะ
โคตรดี
เฮ้ยที่แบบเขาเขาเขา
เขาอยู่แล้วกระเทาะ
แล้วก็ดูดอันนี้
ดู อันนี้ไม่ต้องกระเทาะ
รูดเพ
ไก่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปื่อยดี
อืม
ลองชิมไก่ดูผมว่าดีดีดีความเปื่อยความอะไรคือแบบเปื่อยรุดอ่ะ
ดีครับ อุ้ยนี่ เฮ้ยโอ้
อืม
เนื้อเนื้อว่ะ
อืมคำโตๆไป
อืม
นะ อันนี้คือไม่ได้ดูดอะไรนะมันหลุดของมันเองเลยนะ
อืม
เลเวลความเปื่อยเต็มร้อยเนี่ยอันนี้อยู่ประมาณเก้าสิบแปดอีกสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือถ้าเราเอามือไปจับมันอ่ะมันเละเลย
เออ
เออจริง
เทเลย
นี่นี่นี่ลองกินลองกินอันนี้หน่อย
ไหนครับ
ของดี
อุ้ยอะไรอ่ะ
มะระ
อุ้ยเอาจริงเหรอ
ลองดูลองดูลองดู
โอเค
ไป
มาแล้วครับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมไม่ครับ
เขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
อืมปลาร้าทุกที่อ่ะผมไม่เคยชอบเลยพี่จนถึงมาถึงปลาร้าที่เนี่ย
อ่ะ ก็คือชอบอะไรที่นี่
ก็ไม่ชอบเลยกัน <laughs> คนมันจะไม่ชอบอ่ะมันขม
จะพูดทำไมวะ คือมันขมมันขม
อุ้ยแบบเนี้ย
ไม่แต่แต่กูกินได้นะเว้ยมะระแบบต้มเปื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีความขมแต่มันมีความหวานปลายๆแต่ถ้ามะระสดๆเนี่ยมันจะขมอย่างเดียว
อืม อ่า
อ่านี่
เขาบอกว่ามะระ <laughs> เป็นไง
ดีกูกินอยู่แล้ว
จริงเหรออุ้ย
อ่าดีกินอยู่แล้ว acting acting
แล้วเขาบอกว่ามะระที่งูเลื้อยผ่านเนี่ยจะขมเหรอเฮ้ยนั่นแตงกวา
มึงเอาหลักสูตรไหนมาเนี่ย
<laughs> เขาบอกแตงกวาปกติใช่ไหม
อืม
จะไม่ขมแต่ถ้าแตงกวาที่งูเลื้อยผ่านเนี่ย
อ่ะ
มันจะขม
จริงเหรอ
อ้าวอันนี้อันนี้คุณคุณต้องพิสูจน์แล้วนะคุณต้องทำคลิปพิสูจน์ให้ผมนะ
คือยังไงกูต้องไปจับงูก่อน แล้วเอามันมาเลื้อยในแตงกวา
<laughs> ใช่ ลองดูเอายิ่ง
มันยากตั้งแต่จับงูแล้วอันนี้เป็นตีนไก่ตัวเมียที่เจ็บขาข้างขวา
<laughs>
ตัวตัวตะกี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
ข้างซ้าย ข้างขวา อืม
อื ม
อุ้ย
เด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 
นี่ส่วนสะโพกครับทุกคนผมแซมแซมเลือดไปด้วย เอามาลองกันครับทุกคนห้าสี่สามไป อืม อืม
อืม
โอเค ดี
นี่นี่นี่มามาดูดูตัวสะโพกผมคือที่ตักมาใช่ป่ะคือมันเปื่อยไว้แบบว่าเราแหวกเอาเนื้อออกมาแยกออกจากกระดูกได้เลย ความเปื่อยนะเลเวลความเปื่อยคือแบบเปื่อยมาก นี่เรียบร้อย แล้วนี้เป็นเนื้อสะโพกล้วนๆอืม
ไงพี่
เดนี่แหละครับผมมารีวิวให้เพื่อนได้ดูเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าเดอะสกาหมูกระทะเขาก็เปิดก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์เจ็ดสิบเก้าบาทเหมือนกันอ่ะถ้าใครสนใจก็ลองมากินได้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอันนี้ร้านพี่บี้ไม่ใช่ร้านผมพี่บี้ไม่ให้ตังค์แต่เราอยากมารีวิวให้คนดูเพื่ออยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม
อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนในพี่แท็กน้องชวนกันมากินได้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทที่ตั้งอยู่ถนนวัฒนธรรมครับผมก็อยู่ตรงข้ามยูโทเปียเลยยูโทเปียเป็นอะไรไป
อืม
search เอาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนละกันขอตัวไปกินก่อน
รถไปกี่ครับ
เดี๋ยว เหมาเดี๋ยวเราเหมาเหมาไก่อีก
อุ้ย
ไก่คือดีมากถือว่าดี
แม่ค้ามองหน้าแล้วอะ
จะมีนิดหนึ่งเขามองเราตลอดเลย
<laughs> เราเสียงดัง
ว่า จะพูดอะไรไหม
อ๋อเสียงดัง
อ่า
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปตัก
เออถือว่าถือว่าดี
จะไปตักเนี่ยขาหมูซะหน่อย
ไม่มีขาหมูร้านข้างๆ
นี่เหรอ ที่ร้านข้าวขาหมูเนี่ยเหรอ
<laughs>